ในข้อ 15 นะครับ มันก็มี 2 วงเล็บ <coughs> ทั้ง 2 วงเล็บนั้นเป็นการหารด้วยกันทั้งคู่เลย การคูณการหารจำนวนคละมันไม่สะดวก นั้นให้ทำเป็นเศษเกินนะครับ วงเล็บแรก 18 ก็ต้องหมายถึง 18 ส่วน 1 หารด้วย 1 เศษ 5 ส่วน 7 มันก็คือ 12 ส่วน 7 วงเล็บที่ 2 6 เศษ 3 ส่วน 4 ถูกหารด้วย 3 เด็กๆลองสังเกตให้ดีๆก่อนนะ ตรงเนี้ย มันหารได้เลยนะ 6 เศษ 3 ส่วน 4 มันหมายถึง 6 บวกอยู่กับ 3 ส่วน 4 ใช่ป่ะ ถ้ามันโดนหารด้วย 3 อะครับ เด็กๆลองสังเกตก่อนจำนวนเต็มตัวนี้โดนหารด้วย 3 เนี่ย 6 หารด้วย 3 เนี่ย มันได้อะไร 6 ตั้ง 3 หาร มันได้อะไร 2 โอเคนะ นี่คือตรงจำนวนเต็มนะ แล้วก็ตรงเศษส่วนเนี่ย 3 ส่วน 4 ถ้าโดนหารด้วย 3 มันได้อะไร
เลขสองเลขหนึ่ง
3 ส่วน 4 ก็คืออย่างนี้ใช่ป่ะ มีอยู่ 4 ช่อง เอามา 3 ช่องใช่ไหม เนี่ยแรงเงาอยู่ 3 ช่อง แต่พอโดนหารด้วย 3 เนี่ย ก็แปลว่าตรงเนี้ย เอาตรงเนี้ยไปหารด้วย 3 มันก็จะเหลือมาแค่ 1 ช่องป่ะ นั่นก็คือได้ 1 ส่วน 4 โอเคไหมครับ มองแบบนี้ไปเลยนะครับ นะ 6 หาร 3 บวกกับ 3 ส่วน 4 หาร 3 ก็ได้นะครับ ถ้าเราสังเกตนิดนึง แต่ถ้าเราไม่สังเกตเราก็จะทำมันเป็น เศษเกิน ซึ่งก็ทำได้ไม่ได้ผิดอะไรนะเนี่ยถ้าเราทำเป็นเศษเกินก็จะได้อย่างนี้นะ6 4 6 24 บวก 3 เป็น 27 ก็ 27 ส่วน 4 แล้วก็หารด้วย 3 แล้วเด็กๆก็จะเอา 27 ส่วน 4 เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนอย่างเงี้ย นะ มันก็จะออกมาเป็น 8 ส่วน 4 โอเคนะครับ 8 ส่วน 4 ก็ได้ 2 นะครับ
27ค่ะไม่ใช่24
อ๋อขอโทษ มันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ 27 ส่วน 4 3 ไปตัดก็จะได้ 9 ตัวนี้ก็จะออกมาเป็น 9 ส่วน 4 โอเคนะครับ9 เศษ 9 ส่วน 4 มันก็คือ 2 เศษ 1 ส่วน 4 โอเคนะ แต่ว่าถ้าบอกว่าตรงเนี้ยครูอยากให้เด็กๆมองเห็นแบบนี้มากกว่า เนี่ยครับ มันก็คือ 2 บวกกับ 1 ส่วน 4 ก็คือ 2 เศษ 1 ส่วน 4 นะ เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน แม่6ตัดได้3แม่6ตัดได้2ข้างบนตรงนี้เป็น3คูณ7ข้างล่างก็1คูณ2ก็เป็น21ส่วน2นะครับ เอาไปบวกกับ2เศษ1ส่วน4ขอลบตรงนี้แล้วเนาะ21ส่วน2มันคือ10กับอีกเศษ1ส่วน2ใช่ป่ะ ไปบวกกับ2เศษ1ส่วน4จำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มไป10บวก2ไป เศษส่วนบวกกับเศษส่วนไป1ส่วน2บวกกับ1ส่วน4 1ส่วน2ตัวนี้ขยายให้ตัวส่วนเท่ากันกับ4คอรนอของ2กับ4มันได้ คอรนอของ2กับ4มันได้4เลขที่หารกันลงตัวคอรนอจะเท่ากับตัวมากดังนั้นขยายจากส่วน2ให้เป็นส่วน4 1ส่วน2มันคืออะไรส่วน4ครับ1ส่วน2มันคืออะไรส่วน4ครับ
2
2ส่วน4เมื่อบวกกับอีก1ส่วน4มันก็จะเป็น3ส่วน4ดังนั้นก็จะได้12เศษ3ส่วน4นะครับ